น้องเทนนิส พาณิภัค นักเทควันโดสาวไทย ซึ่งกวาดแชมป์มาทุกรายการแล้ว เปิดใจว่าตนเองจะเลิกเล่นทีมชาติ หลังจบโอลิมปิกเกมส์ 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศส น้องเทนนิส พาณิภัคเปิดเผยว่าที่ผ่านมาตนเองมีอาการบาดเจ็บหลายจุด แต่อดทนและทำการรักษาเพื่อประคับประคองอาการ ให้สามารถลงสนามแข่งขันได้อย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามหลังประกาศเลิกเล่น วางแผนไว้แล้วว่าจะเข้าทำการรักษาอาการบาดเจ็บตามส่วนต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากการฝึกซ้อมและแข่งขัน เป็นกำลังใจให้น้องพาณิภัคครับ น้องเทนนิส ซึ่งมีอาการบาดเจ็บหลายจุดครับ แต่ไม่สามารถทำการผ่าตัดได้ เนื่องจากถ้าทำการผ่าตัดต้องพักฟื้นนานครับ แล้วน้องก็กลัวว่าฟอร์มจะกลับมาไม่เหมือนเดิม จึงพยายามประคับประคองอาการครับ ด้วยการทำกายภาพบำบัด เป็นกำลังใจให้น้องครับผม หายไวๆ ครับ